สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพสัตว์เลี้ยงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิตามินดีในน้องหมาน้องแมวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งเราก็จะอิงข้อมูลจากคู่มือโภชนาการทางคลินิกสำหรับสุนัขและแมวนะครับ มาดูกันว่าวิตามินดีนี่มันสำคัญยังไง แล้วก็ไปเกี่ยวกับโรคอะไรได้บ้าง
ค่ะ คือเรื่องวิตามินดีนี่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องกระดูกเยอะเลยนะคะ มันเหมือนเป็นตัวควบคุมกลไกสำคัญสำคัญหลายอย่างในร่างกายเลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าสัตว์เลี้ยงของเรามีโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้วเนี่ย ความสมดุลของวิตามินดีก็จะยิ่งสำคัญมากๆค่ะ
งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือมากลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญเลย ว่าจริง ๆ แล้ววิตามินดีทำอะไรบ้าง แล้วถ้ามันผิดปกติไปไม่ว่าจะระดับหรือการทำงานจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองมาดูกันครับ
ได้เลยค่ะ ก็หน้าที่หลักๆ เลยนะคะ ที่เรารู้กันดีก็คือช่วยควบคุมสมดุลของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสในร่างกาย
ครับ อันนี้คลาสสิกเลยเรื่องกระดูก
ใช่ค่ะ ซึ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับกระดูกที่แข็งแรง แล้วก็เพื่อให้เซลล์ต่างๆ มันทำงานได้ตามปกติด้วยค่ะ
แล้วอย่างในน้องหมาน้องแมวเนี่ยครับ เขาได้รับวิตามินดีจากทางไหนเป็นหลักครับ เหมือนหรือว่าต่างจากคนเรา
แหล่งหลักๆ เลยนะคะ คือต้องมาจากอาหารค่ะ
อ๋อจากอาหาร
ค่ะ ถึงแม้ว่าผิวหนังจะสร้างได้เมื่อเจอแสงแดดแบบ UV อะไรเงี้ย แต่ว่าในหมาแมวเนี่ยกระบวนการนี้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าในคนเรานะคะ
อ๋อไม่เหมือนคน
ไม่เหมือนค่ะ ดังนั้นการได้รับจากอาหารนี่คือสำคัญมากๆเลย แล้วก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าวิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ
ครับ ละลายในไขมัน
ค่ะ ซึ่งมันก็หมายความว่าการที่ร่างกายจะดูดซึมมันจากลำไส้ได้ดีเนี่ย มันต้องอาศัยไขมันแล้วก็น้ำดีมาช่วยเหมือนเป็นตัวพาเข้าสู่ร่างกาย
อ๋อ ต้องมีตัวช่วยพาไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ากระบวนการดูดซึมไขมันมีปัญหา อย่างเช่น น้ำดีไม่พอหรือลำไส้ดูดซึมไม่ดี การดูดซึมวิตามินดีก็จะมีปัญหาตามไปด้วยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าในภาวะโรคไตเรื้อรังหรือ CKD เนี่ยค่ะ กลไกที่ร่างกายใช้ควบคุมแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ตัววิตามินดีในรูปที่พร้อมใช้งานที่เรียกว่าแคลซิไทรออลเนี่ยนะคะ มันจะรวนไปหมดเลยค่ะ พอไตเริ่มเสื่อม ความสามารถในการขับฟอสฟอร์ส่วนเกินทิ้งมันก็ลดลง
ครับ ก็เลยคั่ง
ใช่ค่ะทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดมันสูงขึ้น ทีนี้ร่างกายก็พยายามจะตอบสนองโดยการหลั่งฮอร์โมนบางตัวออกมา ซึ่งเจ้าฮอร์โมนพวกนี้แทนที่จะช่วยกลับยุ่งทำให้การควบคุมแร่ธาตุโดยรวมมันปั่นป่วนมากขึ้นไปอีก แล้วมันก็ดันไปกดการสร้างวิตามินดีที่ไตด้วย กลายเป็นวงจรปัญหาซ้ำซ้อนไปเลยค่ะ
โห ฟังดูยุ่งเหยิงเหมือนกันนะครับ แสดงว่าที่เราเห็นอาหารสำหรับสัตว์ป่วยโรคไต เขามักจะคุมระดับฟอสฟอรัสมากๆ เนี่ย ก็คือพยายามจะเข้าไปตัดวงจรตรงนี้ใช่ไหมครับ ลดการกระตุ้นฮอร์โมนแปลกๆ พวกนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การจำกัดฟอสฟอรัสในอาหารเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการจัดการภาวะ CKD เพื่อช่วยลดภาระของไต แล้วก็ลดการกระตุ้นฮอร์โมนที่มันทำงานผิดปกตินั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วในบางเคสนะคะ สัตวแพทย์อาจจะพิจารณาให้แคลซิไทรออลซึ่งก็คือวิตามินดีในรูปพร้อมใช้งานเสริมเข้าไป เพื่อช่วยปรับสมดุลที่มันเสียไปค่ะ
เข้าใจกลไกของโรคไตแล้วครับ แล้วเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าวิตามินดีต้องอาศัยไขมันกับน้ำดีช่วยดูดซึม อันนี้ก็น่าจะโยงไปเรื่องตับได้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ โยงไปถึงตับได้เลย โดยเฉพาะในกลุ่มโรคตับที่มีภาวะน้ำดีคั่ง หรือที่เรียกว่า cholestasis นะคะ แบบเรื้อรัง หรือในกลุ่มที่เป็นโรคตับระยะท้ายๆที่ตับทำงานได้แย่มากๆแล้ว
ครับ พวกตับแข็งตับวาย
ประมาณนั้นค่ะ กลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงสูงเลยที่จะเกิดภาวะขาดวิตามินดี รวมถึงวิตามินอื่น ๆ ที่ละลายในไขมันอย่าง A D E K เพราะว่าตับสร้างน้ำดีได้น้อยลง หรือท่อน้ำดีอาจจะอุดตัน น้ำดีไหลไม่สะดวก การดูดซึมไขมันและวิตามินพวกนี้ก็เลยบกพร่องไปค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าตัวช่วยหรือพาหนะไขมันที่ต้องใช้น้ำดีเนี่ย มันมีไม่พอ หรือมันทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอขาดวิตามินดีในกรณีของโรคตับแบบนี้ มันส่งผลเสียเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ นอกจากเรื่องแคลเซียมฟอสฟอรัสที่เราคุยกันไปแล้ว
คือในคนนะคะมีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนเลยว่าถ้าระดับวิตามินดีในเลือดต่ำในผู้ป่วยโรคตับแข็งเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพยากรณ์โรคหรือโอกาสฟื้นตัวอาจจะไม่ค่อยดีนัก
อ๋อ เป็นตัวบอกความรุนแรงได้
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ แม้ว่าในสัตว์เลี้ยงเรายังจะไม่มีข้อมูลฟันธงเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่สัตวแพทย์ให้ความสนใจแล้วก็เฝ้าระวังอยู่ค่ะ เพราะมันอาจจะสะท้อนถึงปัญหาการดูดซึมสารอาหารโดยรวมของร่างกายด้วย
ครับ นอกจากไตตับแล้ว ในข้อมูลที่เรามียังพูดถึงปัญหาที่ลำไส้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะภาวะลำไส้อักเสบเรื้อรัง
กลุ่มโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ยมีการสังเกตว่าในน้องหมาน้องแมวบางตัวที่เป็นโรคกลุ่มนี้นะคะ อาจจะตรวจเจอระดับวิตามินดีในเลือดต่ำกว่าปกติได้
อ้าว เกี่ยวกันได้ยังไงครับ
มันอาจจะเกี่ยวกับหลายปัจจัยค่ะ อาจจะเพราะการอักเสบเรื้อรังที่ผนังลำไส้มันไปรบกวนการดูดซึม หรืออาจจะเพราะการดูดซึมไขมันโดยรวมมันผิดปกติไปจากตัวโรคเอง
เป็นไปได้
แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ เรายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนจริง ๆ ว่าการให้วิตามินดีเสริมในสัตว์ป่วยกลุ่มนี้ จะช่วยให้อาการทางเดินอาหารดีขึ้นจริงหรือไม่ หรือว่าควรจะให้ในขนาดเท่าไหร่ ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาวิจัยกันต่อไปค่ะ
แสดงว่ายังต้องระวังอยู่
ใช่ค่ะ ความไม่แน่นอนตรงนี้มันยิ่งตอกย้ำนะคะว่าวิตามินดีเนี่ยมันไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆเลย มันเกี่ยวพันกับสารอาหารอื่นๆ ระบบฮอร์โมน การทำงานของอวัยวะหลายส่วนแบบซับซ้อนมากๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปปรับเปลี่ยนระดับวิตามินดี ไม่ว่าจะด้วยอาหารสูตรพิเศษ หรือว่าอาหารเสริมก็ตามแต่ควรต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์เสมอ โดยต้องพิจารณาจากภาพรวมสุขภาพของสัตว์แต่ละตัวเป็นหลักเลยค่ะ
สรุปวันนี้ก็คือ วิตามินดีเนี่ยสำคัญมากๆ กับเรื่องสมดุลแคลเซียมฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของร่างกายเลยนะครับ แล้วระดับหรือการทำงานของมันเนี่ยอาจจะถูกกระทบได้ง่าย ๆ เลยในภาวะที่สัตว์เลี้ยงเราป่วยเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคไต โรคตับบางประเภท หรือแม้แต่โรคทางเดินอาหารเรื้อรัง
ถูกต้องเลยค่ะ
การเข้าใจความเชื่อมโยงพวกนี้ผมว่ามันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมสุขภาพของน้องหมาน้องแมวได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ยิ่งเน้นย้ำนะคะว่า การประเมินภาวะโภชนาการอย่างละเอียดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในสัตว์ป่วยเรื้อรัง เพื่อให้เรามั่นใจว่าร่างกายเขาได้รับสิ่งที่ต้องการอย่างเหมาะสมที่สุดในภาวะนั้นๆ ค่ะ
ระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์แค่นิดหน่อย อาจจะมีบทบาทเงียบๆต่อการดำเนินไปของโรคอื่นๆ ตั้งแต่ระยะแรก ๆ โดยที่เราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็น
อืม น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกกันในวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ความรักอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความรู้และความเข้าใจ เราถึงจะดูแลน้องๆ ให้มีความสุขในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นครอบครัวคนรักสัตว์ไปด้วยกันนะครับ